ชมกวางหน้าบ้าน เนี่ยพอเก็บออกมาให้เขาก็จะกิน นั่นแฝดนะนะเห็นเขาตั้งแต่เด็กๆนั่นนะ วิ่งตามก้นแม่ตั้งแต่เด็กๆนั่น แต่ว่าตอนนี้เขาเริ่มที่จะโตแล้วเนาะ เริ่มที่จะโตแล้ว ลายตามตัวจุดตามตัวเขาก็เริ่มที่จะเปลี่ยน แต่ก่อนเรา เห็นเขาเล็กๆอ่ะวิ่งตามก้นแม่น่ะ ยังเล็กๆอยู่เลย แต่ตอนนี้เริ่มโตแล้ว เก็บออกมาให้เขาอย่างนี้มันก็ได้ชมเขาเพลินๆแล้วก็เราเก็บออกมา มาเทให้อย่างนี้ก็หมดทุกวันมันก็เลยเป็นอะไรที่ต้องเก็บ ออกมาดีกว่าเขาเน่าทิ้งเนาะ เนี่ย ไก่เขาก็ไม่กินไม่กินเพราะว่ามันเยอะเกิน เนี่ย ก็เลยเก็บออกมาให้เขานี่เก็บออกมามันก็หมดทุกวันนะ เราเก็บออกมาอย่างนี้มันก็หมดทุกวันนะนะเห็นไหม แฝด ตัวหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวนี้พอแบบว่า ได้กินไง ก็มาทุกวันแหละทีเนี้ย มาทุกวัน วันนี้ก็เดินผ่านอยู่นี่แหละ มามาแอบดูมาจอบดูว่า มีไหม ถ้ามีเราก็ เขาก็หยุดกินถ้าไม่มีเขาก็ไปอย่างเงี้ย เนี่ย แล้วเราก็ จะกระจายออกนะ เราจะไม่กองไว้เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนเราจะกองแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราจะกระจายออกให้เขาแบบว่า ได้กินทั่วๆไงถ้ากองแล้วมันก็ได้ ตัวหนึ่งหวงตัวหนึ่งก็ไม่ได้กินอย่างเงี้ย เราก็เลยต้องกระจายออกนะตัวแฝด น่ารักเชียว นะ เริ่มที่จะโตแล้ว โตเร็วนะ แต่ยังไม่ถึงปีหรอกพูดถึงอ่ะ เพราะว่าเราเห็นเมื่อเราเห็นปีนี้ไง ไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่เองเนี่ย เริ่มที่จะโตแล้ว ลายก็เริ่มที่จะหายแล้ว แฝด เป็นแฝด ที่เราเรารู้เป็นแฝดเพราะว่าเมื่อก่อนเราเห็นวิ่งตามก้นแม่ไง ตอนเล็กๆนี่เขาโตขึ้นเยอะเลย นะ นั่นอีกตัวหนึ่งเห็นไหมตัวเท่าๆกันเห็นไหม แต่แม่เขาไม่รู้ตัวไหนแม่เขา เพราะว่ามันตัวเท่ากันเลย นางนี่เนี่ยเนี่ยนางนี่นี่มาก่อนเพื่อนเลย นางนี่ยืนมองอ่ะยืนมองเรา เอา ไอ้ เนี่ยดูดูดูเขา เอามาเท เอามาเทนี่ยืนมองแล้วนางนี่ นี่ตัวเล็กนี่ลายเขาเริ่มจะไม่มีเห็นไหม นะ อิ่มแล้วก็ไป เดี๋ยวก็กลับมา ก็จะไปไปมามาอยู่แถวเนี้ยเห็นไหมน่ารักเชียวนะ กวางแฝด พอเขาอิ่มเขาก็ไป เดินเล่นแบบสบายใจเชียว นะลายเขาเริ่มที่จะหายไป กลับไปละ กลับไปกินต่อ กลับไปกินต่อนะ นั่นเลย สองตัวนั้นไม่รู้ตัวไหนเป็นแม่เขา จำไม่ค่อยได้หรอกตัวแม่นะ ไอ้นี่เขาเขาเรียกไอ้ ไอ้กวางหางดำที่นี่นะ blacktail blacktail deer ก็คือ กวางหางดำอ่ะเห็นไหมหางเขาจะเป็นสีดำ มันจะมีหลายหลายอย่างไง whitetail ก็มี whitetail ก็ หางก็จะเป็นสีขาวอะไรประมาณนี้ ตูดเขาจะเป็นสีขาว ไปแล้ว แต่อยู่แถวบ้านแม่ทิพย์จะเป็นสีนี้ เป็นหางสีดำ มันจะมีหลายพันธุ์เหมือนกัน ที่นี่ก็จะไม่เหมือนบ้านเราเนาะ ที่บ้านเราก็จะเรียกแต่กวางหรือเก้งอะไรประมาณนี้ แต่ที่นี่เขาจะเรียก หางสีดำ หางสีขาว แล้วก็เป็นไอ้นั่น เป็นไอ้นี่หลายอย่างเนี่ย ชื่อเขา นะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเขาเขากินอิ่มเขาก็ไปนะ เวลาเขาเบื่อ เขาก็ไป แต่พอไปกินหญ้ากินอะไร เดี๋ยวเขากลับมาใหม่ วนไปวนมาอยู่แถวนี้แหละ ถ้าเบื่อกินไอ้นี่แล้วก็ไป แล้วก็กลับมา มองดูเห็นอะไรไม่รู้ หรือเพื่อน ดูเขากิน ใบเขาก็กินนะ ใบที่เราเราเด็ดเราใดไปมันติดใบอ่ะเขากินหมดไม่เหลือ พวกใบแอปเปิลใบสาลี่อ่ะเขาก็กิน เริ่มที่จะเบื่อแล้วเริ่มที่จะไปแล้ว ประมาณนี้เลย วนกลับไปกลับมาอยู่นี่แหละ ไปหากินหญ้าแล้วก็กลับมากินแอปเปิลต่อ ก็จะวนอยู่งี้แหละ นี่เลย วนไปวนมา ประมาณนี้เลย กวาง เยอะมาก แถวบ้านนี่เยอะมากนะตัวเล็ก เบื่อแอปเปิลแล้ว เข้าหากินหญ้ากินใบไม้แล้ว นะ ตัวหนึ่งมึงไม่รู้ไปอยู่ไหน หากินไปแล้ว เขาก็ไปไปมามาอยู่แถวนี้เลยนี่ ดูเขากิน ดูเวลาเขาเคี้ยวอ่ะเพลินดี <laughs> ดูเหมือนมีความสุขมากเลยนะเคี้ยวอ่ะ ไอตัวแม่ลูกมันจะมีอยู่คู่หนึ่งแม่ลูกที่เป็นแม่ลูกอ่อนนะ ลูกตัวเดียวอ่ะ ไอไอนางนั้นอ่ะไอชอบ ห่วงไม่ให้ไม่ให้ตัวอื่นกินด้วย ยังไม่เห็นมา ไอตัวแฝดเนี่ยให้กินอยู่ แม่ตัวแฝดเนี่ยให้กินอยู่ให้ตัวอื่นกินด้วยอยู่ แต่ว่าไอตัว ที่แม่ ไม่ใช่แฝดอ่ะ จะชอบห่วง ห่วงไม่ให้ตัวอื่นกินด้วย นี่เลย ชมเพลินๆไปแล้ว เบื่อแล้วก็ไปแล้ว เดี๋ยวก็กลับมากินใหม่ อยู่งี้แหละทั้งวัน ไปไปมามาอยู่นี่แหละ กวาง ไอ้ตัวนี้ตัวอ้วนปุ๊กเชียวเนี่ยตัวเนี้ย ดูกล้ามเขา อ้วนเชียว ที่จริงมันมีกฎหมายห้ามนะถ้าเป็นแบบว่า ไอ้ไม่ให้ไม่ให้ให้อาหารเขา เพราะว่าเขาเป็นกวางป่าเนาะ ถ้าไปให้อาหารเขาแบบ ไม่ใช่อาหารธรรมชาติอะเป็นอาหารแปรรูปอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้เขาป่วยเขาอะไร แต่เราเราให้แต่ว่าเราให้อย่างนี้ไง เป็นพวกผลไม้เป็นธรรมชาติอะ ไม่ใช่แบบว่า ไอ้เพื่อนบ้านอีกหลังหนึ่ง ข้างบ้านแม่ทิพย์นี่แหละเพื่อนบ้าน เขาไปซื้อในห้างอ่ะซื้อพวกอาหาร อาหารที่แปรรูปที่เขาแปรรูปให้กับพวกสัตว์พวกอะไรอ่ะ มาให้เขา มาให้เขากินที่จริงมันมีกฎหมายห้ามไงไม่ให้ให้ อาหารแบบนั้น อย่างอย่างแม่ทิพย์นี่คือให้อาหาร ไม่ได้ให้อาหารแต่ว่าให้ผลไม้ ผลไม้เป็นธรรมชาติมันไม่ได้มีอะไรไงมันก็ไม่เป็นไรแต่ อย่างที่แกให้นะแกซื้อมามันเป็นอาหารแปรรูปที่มันไม่ใช่ของเขา โดยตรงไม่ไม่ใช่ธรรมชาติอ่ะ ก็ห้ามนะ เพราะว่า มันจะทำให้เขาป่วยเขาอะไรหรือ เป็นโรคเป็นอะไรอย่างเงี้ย แต่ของแม่ทิพย์มันไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติโดยตรง ปกติเขาก็กินอยู่แล้วไง พวกผลไม้พวก ใบไม้พวกอะไรเงี้ย แต่แกไปซื้อมาไปซื้อแบบเป็นอาหารเม็ดเป็นอะไรอย่างเงี้ย มันแตกต่างกัน แต่แกก็ไม่สนแกบอกว่ามาจับฉันเลยแกว่า มาจับฉันเลย นี่แหละพาชมเพลินๆเหมือนเดิม วางหน้าบ้าน เดี๋ยวรอบค่ำมาอีกนะตอนนี้เพิ่งจะ กี่โมงเนี่ย เพิ่งจะเที่ยง เดี๋ยวรอบค่ำมาอีก เนี่ย ไปแล้วเห็นไหมไปแล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่ รอบค่ำๆประมาณนี้เลย เยอะอย่างว่าเยอะกวางที่นี่เยอะมาก ดูเพลินๆดูเขากินดูดูเขาเคี้ยว มันก็เพลินดีนะ นะดูเขาเคี้ยว <laughs>